จากหน้าจอนานมาก
ก็
อ่า
จริงๆไม่ได้นานเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยละครอาจจะปีหนึ่งสักประมาณสัก4เรื่องอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปัจจุบันก็เหลือปีเรื่อง2เรื่องอะไรครับด้วยเวลาด้วยความเหมาะสมเนาะ
เรียกว่าหันมาเอาดีด้วยการแบบตั้งแท่นเป็นผู้บริหารธุรกิจส่วนตัว
ก็จริงๆเราพยายามทำงานเสริมไม่เสริมนะทุกวันนี้เป็นงานหลักละเป็นงานหลักที่หลังจากที่เราอยู่วงการมาก็10กว่าปีแล้วนะครับก็ มีโอกาสที่จะขยับขยายงานไปทำธุรกิจประเภทอื่นบ้างก็ลองดูครับแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างโอเคแต่งานในวงการก็ยังทำอยู่ครับยังคิดถึงอยู่ยังมีสัญญากับทางช่อง7สีอยู่
ปีนี้ เหลือกี่ปีคะพี่เคนสัญญา
ก็เพิ่งเซ็นต่อไปเหลืออีก3ปีครับ
อ่าฮะ อ่าก็เรียกว่ายังอยู่ทางนี้เหมือนเดิม
ยังอยู่ถ้ายังมีคนคิดถึงอยู่ก็ยังเล่นละครให้ดูกันอยู่ครับ
แล้วปีนี้เราจะได้ดูทั้งหมดกี่เรื่องคะ
ครับ ปีนี้มี2เรื่องนะครับที่เปิดกล้องไปแล้วนะครับมีเรื่องยมบาลเจ้าขาแล้วก็มีเรื่องนี้แม่คุณเอ๋ยครับ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะแล้วอย่างนี้ทำเรื่องของค่ายเพลงลูกทุ่ง
คลื่นวิทยุตอนนี้ก็โอเคนะครับทุกอย่างเริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับปีนี้แผนในปีนี้ที่เราปรับไปก็มีเรื่องของกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับคลื่นวิทยุของเราที่จะเราทำการ
ค่ะ อืม
register คนฟังเข้ามานะครับเป็นสมาชิกของเราแล้วก็มี return ตอบแทนกลับไปทุก
ค่ะ อืม
SMS ที่คุณร่วมสนุกกับการทำงานของเรากับทุกคลิปดีเจของเราก็จะมีคะแนน return กลับไปแล้วก็
อ่า
แลกเป็นของที่ระลึกเล็กน้อยจากทางคลื่นครับแล้วก็มีการปรับผังดีเจใหม่ในล็อตนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็เดินหน้าเต็มที่ครับก็รุกเต็มที่ครับ
ค่ะก็เรียกว่าผู้ฟังตอนนี้เหนียวแน่นขึ้น
เดี๋ยวแน่นขึ้น
อืม
เป็นสังคมที่น่ารักครับโดยเฉพาะสังคมคนลูกทุ่งเป็นอะไรที่น่ารักอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
งาน happy อย่างนี้แล้วความรักเป็นไงบ้างครับ
ความรักก็ happy ยิ่งกว่าครับ หลังจากหยุดสงกรานต์นอนอยู่บ้านกันมาหลายวันนะครับ
อ่า อื
ก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับก็
ม ค่ะ
happy มีความสุขดีครับ
อ่ะทำงานเยอะอย่างนี้แล้วจะแบ่งเวลาดูแลหรือ มีทายาทยังไงบ้างพี่เคน
ทายาทนะครับตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะพยายาม
ค่ะ
ให้สำเร็จภายในปีนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกกดดันมาก
สำเร็จ
pressure ยิ่งกว่าทุกงานที่ต้องทำกลายเป็นหน้าที่หนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จภายในปีนี้ครับ
เออเออพี่แนทว่าไงบ้างคะ
แนทก็เหมือนกันแต่แนทเองก็ทำงานเยอะครับเพราะจริงๆบริษัททุกๆบริษัทที่อยู่ในเครือที่ดูแลทั้งหมดเนี่ยแนทจะเป็นแค่จะเป็นแม่บ้านด้วยซ้ำคือต้องเป็นคนดูแลหลักๆ
ค่ะ เป็นคนดูแลหลักๆอืม
เห็นว่าผู้ใหญ่เร่งแล้วด้วย
ผู้ใหญ่เร่งด้วยครับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายญาติทั้งสองฝ่ายเจอหน้าที่ไรจะเป็นคำถามอย่างสงกรานต์กลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านก็จะถามกันแบบทุกคนแบบมานั่งคุยกันเป็นเรื่องเวลาเหมือนที่ประชุมบ้านแบบเมื่อไหร่สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
กดดันเราเลยอะไรประมาณนี้
ก็กดดันไหมตอนแรกๆเริ่มไม่กดดันนะตอนนี้เริ่มกดดันแล้วล่ะเริ่มกดดันแล้วล่ะ
พี่แนทเริ่มมีบทไหมคะว่าเห็นหลานๆคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยอยากมีบ้างแล้ว
ก็ จริงเพื่อนๆก็ทยอยมีกันหมดแล้วนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าถึงเวลาเขาคงมาเองอ่ะ
อืม
ถ้าพร้อมครับ
เรียกว่า
ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ครับจริงๆจริงๆอยากได้ผู้ชายแต่จริงๆเด็กผู้หญิงก็น่ารักจริงๆก็แอบชอบเด็กผู้หญิงเหมือนกันเด็กผู้หญิงน่ารัก
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้คือปล่อยเป็นตามธรรมชาติไป
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
มีปรึกษาคุณหมอบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอแบบว่าถึงขั้นต้องแบบ
จริงจัง อ่า
ไปคัดเชื้อหรือทำอะไรพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าปรึกษาเรื่องสุขภาพปกติที่แบบว่าร่างกายของทั้งพ่อและแม่พร้อมไหมอะไรเงี้ยในการที่จะมีบุตรเนี่ยครับ
อ่าอ่า ค่ะ ก็เรียกว่าปีนี้จะเร่งหน่อย
แข็งแรงดีครับ
โอเคไหมลูกอ่า
ไม่ได้ครับ